มากนะครับ ค่อนข้างแรงนะทุกคนอ่าเนี่ยยิงไปเลยนะครับ ยิงไปเห็นปะสลิมเขาต้องแบบเออเข้าไม่ถึงต้องปาหอกใส่ creep นะครับ แต่เพื่อนเราหลายคนชอบเล่นนะครับอ่าใครแบบสายเม็ดสายเก็บเม็ดนะ แต่เวลาเราเข้า fight เนี่ยเราก็ต้องยืนระยะให้มันไกลๆนะครับ ระยะที่มันแบบเอออีกฝั่งเนี่ยล้วงเราค่อนข้างยากเนาะยืนหลัง roam ยืนหลัง mage อะไรประมาณนี้นะครับ อย่า ยิงแป๊บเดียวลัมเบอร์ตายแล้วแบบโอ้โหของยังไม่ค่อยมีเลย
神の力に
อ่าบอกเลยนะว่าถ้าเทลเกิดนะครับโหเป็นอะไรที่เล่นสนุกมากนะทุกคนมือใหม่เนี่ยก็อยากแนะนำนะครับ
誰も抗えん。
carry ตัวนี้ ได้ถูก buff ulti มาด้วยนะครับ skill สองก็ใช้เอาไว้ slow ศัตรูนะครับผมเอาไว้แบบเออศัตรูวิ่งหนีเนี่ยเราก็ใช้ skill สองช่วยนะครับ ช่วยไล่อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ damage เล็กน้อยนะทุกคน หลักๆก็จะเน้น up ที่ skill หนึ่งนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็ตีไกลเนาะ ก็ ต้นเกมนะครับ ยังไม่มี fight เราก็หา creep หาอะไรฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ใครอยากให้ผมรีวิว carry ตัวไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์มาพูดคุย พยายามลงคลิปให้ถี่ขึ้นนิดนึงเนาะอ่าเผื่อแบบบางคนกดติดตามแล้วคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับ ช่วงนี้ก็อัลกอริทึมของ YouTube ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับผม โอเคก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ผู้ติดตามใหม่นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็น skin เทลระดับไม